สวัสดีค่ะ ช่องบัวลักษณ์159 จะมาคุยในเรื่องของดาวพฤหัสบดี ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 22.50 นาฬิกา แถมเดินเสิร์ชด้วยนะคะ เดินอย่างรวดเร็ว ดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะครองราศีธนูธาตุไฟ หมายถึงพวกองคมนตรีนักบวชครูบาอาจารย์ ทนายความผู้พิพากษา โหราจารย์ แพทย์แผนโบราณ ผู้เป็นใหญ่ ผู้ปกครอง บิดามารดา วัด โรงเรียน ถ้าเป็นคนก็รูปร่างสูงใหญ่หลังโกงเล็กน้อย หน้าผากใหญ่ผมบาง ยุติธรรม สุขุมเยือกเย็น แต่ค่อนข้างโลภเห็นแก่ได้ใจคอคับแคบ เห็นแก่ตน ดื้อรั้น อวดดี ไม่เชื่อฟังใคร ซึ่งถ้าดาวพฤหัสบดีจรนะคะ ถ้าจรไปถึงลัคหมายถึงลัคนาตัวตนนะคะ อบอุ่นใจลำบากก่อนและสบายผู้ใหญ่ให้โทษ ถ้าเป็นพระก็จะลาสิกขาบท จรถึงพระอาทิตย์โชคดีได้ลาภจิตใจสบายทำงานสำเร็จได้ลูกเมีย ไปยังสถานที่แปลกตา จรถึงพระจันทร์ได้แสดงถึงความสามารถชนะคดี ได้คู่แล้วคู่จะเอาใจออกห่าง พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังธรรม จรถึงดาวอังคารทะเลาะวิวาทคนใส่ร้ายเหน็ดเหนื่อยเข้าใจผิด จรถึงพระพุธมีลาภจากผู้ใหญ่มิตรมหาได้ของรัก ได้คู่ไปที่แปลกฝันแปลกๆจรถึงดาวพฤหัสบดีทำงานสำเร็จสติปัญญาดีได้เงินได้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตามหาคนพบ จรถึงพระศุกร์พบความรัก ได้คู่ครองต่างชาติต่างภาษาต่างผิว คนพาไปเลี้ยงได้ข่าวดี จรถึงพระเสาร์นะคะ ได้งานแล้วมีทุกข์ถูกใส่ความสูญเสียญาติผู้ใหญ่ เจ็บป่วยผู้ใหญ่ตำหนิ จรถึงพระราหูเสียทรัพย์จากที่อยู่เจ็บตัวเกิดการเสียหายพบ ที่แปลกๆมีโชคจากเพศตรงข้าม จรถึงพระเกศเดินทางไปที่แปลกๆจรถึงดาวมฤตยูได้ลาภของขลังเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีกรรมต่างๆหมายถึงดาวพฤหัสบดีนั้นจรไปกระทบกับดาวดวงเดิมในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะ หรือจรไปกระทบกับดาวจรที่ไปก่อนหน้าหรือไปก่อนหลังก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนความหมายที่ผ่านมาส่วน ตอนนี้ดาวมันย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ซึ่งได้ตำแหน่งปลักเกษตร ปลักเกษตรนั้นเป็นตำแหน่งที่เสื่อมของดวงดาว มีความหมายตรงข้ามกับเกษตร คือไม่ดีไม่จีรังยั่งยืน ความงอนแง่นคลอนแคลน ความอ่อนแอ และความอัตคัดขัดสนเป็นต้นนะคะ แต่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่เป็นดาวที่ดีๆนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะมีเรื่องราวที่ไม่ดีเท่าไหร่เกิดขึ้นถ้าไปอยู่ในราศีที่มัน ส่งผลดีด้วยนะคะไปอยู่ใน ภพเรือนที่มันดีด้วยนะคะ เราจะคุยถึงลัคนาราศีเมษก่อนนะคะดาวพระพฤหัสบดีของลัคนาราศีเมษนั้นเป็นภพ วินาศนะและก็เป็นภพสุภะวินาศนะหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้นการ เดือดร้อนเสียหายการอยู่เบื้องหลังการเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรือการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต คนที่มีศีลธรรมคนดีแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็อาจจะเป็น เรื่องของความเป็นแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไปสถิตในราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 22.50 นาฬิกาแถมเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ราศีมิถุนนะคะมันก็ได้ตำแหน่งปลักเกษตรแล้วก็จะทำให้ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนั้นในราศีมิถุนนั้นเป็นภพเรือนสัตชะ สัตชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการพบปะกับสังคมการทำธุรกิจแบบประมาณว่าซื้อมาขายไปการไลฟ์สดในโลกของโซเชียลมีเดียการเดินทางระยะใกล้การทำสัญญา ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศี เมษในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียแบบลักษณะอยู่เบื้องหลังหรืออาจจะเป็นลักษณะของการซื้อมาขายไปไลฟ์สดในโลกของโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ จะก่อเกิดเรื่องของการที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะมี ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ว่าทำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล คือหมายความว่าในแพลตฟอร์มต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ตามแต่มันเป็นเจ้าของต่างประเทศอยู่แล้วมันทำสู่โลกทั่วโลกอยู่แล้วนอกจากว่าตอนนี้ที่มีสงครามรัสเซียอยู่ยูเครนอ่ะมันไม่สามารถที่จะ ส่งไปได้ใน 2-3 ประเทศนั้นนะคะก็หมายความว่าประเทศอื่นๆในทั่วโลกก็สามารถส่งไปได้มันเป็นเรื่องราวของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะในแพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้นะคะก็สามารถทำในโลกของโซเชียลมีเดียได้ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้จะได้มาซึ่งการเงินและการ โชคดีของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ว่าดาวพฤหัสบดีในปีนี้นะคะหมายความว่ามันมีการเดินวิปริตด้วยซึ่งในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 19:50 น.ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเพราะว่ามันเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ก็มันทำให้ในช่วงจังหวะนี้ราศีกรกฎนั้นมันได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่มี การทำธุรกิจที่ได้มาแบบประมาณว่ามากมายมหาศาลในช่วงจังหวะนี้ก็ได้ที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกรกฎนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ดาวพฤหัสบดีก็จะถอยกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ซึ่งมันเดินพักเมื่อมันเดินพักก็มีการที่ทำให้ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีธุรกิจของชาวลัคนาราศี ราศีเมษอาจจะมีการติดติดขัดขัดบ้างอาจจะมีการเลื่อนไปบ้างอาจจะมีการที่ต้องกลับไปทำงานเก่าๆบ้างอาจจะต้องเป็นอะไรที่แบบประมาณว่ามันไม่ได้ดั่งใจของชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวเดินพักเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มันก็จะยกเข้าสู่ราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 เวลา 21:44 น.ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยในปีนี้นะคะปี 2569 ก็จะเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุดมหาอุดนั้นสูงยิ่งยิ่งใหญ่ มีอิทธิพลมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีสูงนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ มีเรื่องราวที่ดีนะคะในช่วงหลังจากประมาณวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 เป็นต้นไปนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมษด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ